สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้เวลามาถอนหญ้าแล้วเด้อจ้า ถอนหญ้า เพื่อนๆ อย่าหาว่าหญ้านี่ก็กินได้เด้อจ้า นี่ เอามาลวกกินอร่อยด้วย มาถอนหญ้าในร่องต้นหอมกันเด้อจ้า งานเราก็ต้องทำเนาะ เราปลูกเขาแล้วเราก็ต้องถอนหญ้าเด้อจ้า หญ้านี่ก็กินได้เพื่อนๆ อร่อย เอามาคั้นส้มคั้นอะไรอร่อยเด้อจ้า เพื่อนๆ อาจจะคิดว่า อุ๊ย อะไรก็กินได้ ใช่ มันกินได้หมดเลยเพื่อนๆ มาถอนหญ้ากันจ้า พอถอนเสร็จแล้วก็จะพรวนดินเนาะจ้าเนาะ ดูความงามเขาสิ งามไหมเพื่อนๆ ต้นหอมจ้า ใครอยากหอมแก้มก็มาหอมได้ <laughs> ต้นหอมหอม ต้นหอมหอมหอม ก็จะเอาแบบต้นใหญ่ๆ ออกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะพรวนดิน มันต้องถอนออกก่อน แล้วถึงค่อยพรวนดินเด้อจ้า ถ้าไม่งั้น มันจะตัดขาดต้นเขา ต้องทำเด้อจ้า ต้องทำกับมือก่อนเด้อเพื่อนๆ ถ้าไม่ทำกับมือก่อนนี่สุดเลย ถอนออกอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมล่ะ แล้วเวลานั้น พรุ่งนี้แหละ ตุ๊กถึงจะมาพรวนดินเนาะ ตอนนี้เอาหญ้าออกก่อน เอาหญ้าออกก่อนเด้อจ้า นี่แหละชีวิตชาวนาชาวสวน เห็นไหมล่ะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นี่ ต้นหอมก็จะสวยงามแบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาพรวนดิน เห็นไหมล่ะ อันนี้คือฤทธิ์ของการทำยูทูบ <laughs> หญ้าเต็มจ้า ไม่ต้องใส่ถุงมือเด้อจ้า มันไม่มีอะไรปักอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนบ้านๆ นี่ สวยไหม ต้นหอมตุ๊ก ปลูกวันนะ วันที่เราได้เจอกันครั้งแรกนะเพื่อนๆ เคยรักเธอยังไงก็จะรักอย่างนั้น มีเพียงคำว่ารัก ถอนหญ้าก็จะสวยขึ้นเห็นไหมล่ะ ผลของการทำ YouTube หญ้าก็รกขึ้น แต่ก็บ่เป็นหยัง โอเค ตุ๊กก็ทำคลิปสั้นเด้อ คลิปยาวไม่มีคนดูเด้อเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เริ่มงามขึ้นแล้วเห็นไหม นี่ต้นหอม ดูความสวยงาม ดู ดู ถอนหญ้าก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วเดี๋ยวค่อยมาพรวนดิน พรุ่งนี้จะเป็นการพรวนดิน อันนี้ถอนกับมือก่อน อ่ะ น้องหมาก็ช่วย นี่แหละเพื่อนๆ ถ้าไม่ปลูกเราก็ต้องไปซื้อเขากินนะ ไม่ต้องซื้อเลย ทำเองเลยจ้า ทำเองเลย สวยงามขึ้นตั้งเยอะ เห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อย ต้นนิดต้นน้อย มันจะยากอะไรก็แค่ถอนหญ้า ใช่ไหมล่ะ ไม่ยาก นี่หญ้า ตา เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะยากอะไรแค่ถอนหญ้า นี่ เราปลูกเราก็ได้กิน โอ้ย กินไม่หวาดไม่ไหวจ้า ผักเด้อจ้า ถอนแบบนี้แล้วเดี๋ยว ก็เอาจอบมาทำรุ่นทำอะไรก็เสร็จเรียบร้อย พื้นที่มันอุดมสมบูรณ์ มันก็มีหญ้าเยอะเป็นธรรมดา ถอนแบบนี้เพื่อนๆบอกว่า อุ้ยถ้างั้นรากมันก็ยังติดอยู่สิ มันก็ใช่ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาจอบเอาเสียมมา พรวนดิน เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน นี่เห็นไหม นี่ ต้นสวยๆ งามๆเลยเพื่อนๆ อ่ะ ก็คือการถอนหญ้าที่ต้นหอมเด้อจ้า ดู สวยไหม พรุ่งนี้ก็เอาจอบมาพรวนดินเสร็จเรียบร้อย ทำอย่างนี้ไปก่อนเนาะ พรวนดินแล้วก็เอามันเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็เสร็จ โอเค ดู ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมคลิป